สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมันนี้เป็นเสาร์วันที่ 12 กรกฎาคม 2567พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรครับฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้มีแย่มาไลฟ์สดใน Facebook นะครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงาม Facebook Fanpage เดินดูวัวงามครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับแจ้งวันหยุดใหม่แอมมี่หยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอาเมื่อนี้เสาร์นี้นะครับเมื่อคืนฝนตกนะครับควายกับ เขาสนามลดลงจักหน่อยนะครับแต่ว่าเวียดนามก็ยังหลายอยู่นะครับกำลังซื้อก็มีอยู่นะครับ เวียดนามเขาคือเก่านะครับ ตลาดคำเตยนะครับ อำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรนะครับ แต่ว่าซื้อเร็วอยู่นะครับซื้อเร็วอยู่นะครับตอนนี้ก็มี เหลืออยู่ประมาณ 6-7 คนนะครับที่ยังถามต่อรองราคาอยู่มา เบิ่งกันนะครับมีนะ ควายบ่ได้นอน มูลา แม่ใหญ่นี่มีเจ้าของ มีเจ้าของ ครับ มีโตพ่อได้เบิ่งอยู่เด้แต่ว่าบ่มีเจ้าของนะครับ อ้วนๆงามๆไหม ครับ บ่เห็นบ่มีเจ้าของเนี่ย ครับ ทางพุ่นก็มี มูลางามๆใหญ่โครงสร้างใหญ่นะครับ บ่มีเจ้าของนะครับ คมดอน ลูกแรกเอา จมูกมีจุดกาดเล็กน้อยนะฟันแท้หนึ่งคู่ครับ แขวสองเหลี่ยมนะครับฟันแท้หนึ่งคู่นะครับ สูงประมาณ130บวกนะ130นะ เดี๋ยว บ่ตื่นวันไหนหรอกวัดได้อยู่ครับ135ไปหนังนะประมาณนะครับ แม่ลูกนะเล็บงามๆนะลูกทรงลูกดีลูกปอดดีนะครับตัวปอดดีนะครับ แม่ลูกหยอกกันเน็เด็กหน่อย หันถ่ายมา ครับเด็กหน่อยเอาไปซาๆคือเก่าเด้อนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับส่วงแคบดีนะครับขาดน้ำเลี้ยงอยู่นะครับ อ่ะ เล็บแก้วประมาณ 80% นะครับแต่ว่าลูกตัวปอดดีนะครับแม่มีจุดกาดเล็กหน่อยนะครับจมูกมีจุดกาดนะครับ เปิดราคาอะไรแบบไหนนะครับพวกนี้
37,000ครับ
37,000เหมือนเอา แม่ลูกแรกฟันแท้หนึ่งคู่นะครับ37,000
ลูกมังกรขาว
ลูกสาวมังกรขาวนะครับเอกสารครบนะครับ ลูกสาวมังกรขาวเอกสารมีให้ไปทางนะครับ37,000นะครับ แม่ยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่นะครับแต่ว่าโครงสร้างข้อใหญ่อยู่นะครับ หลังก็ใหญ่อยู่นะครับ ลูกแรกนะครับสาวลูกแรกนะครับ เอารอบผสมอยู่ลูกยังหน่อยอยู่นะครับ หางใหญ่อยู่นะครับผู้หางสวยอยู่นะครับ ถ้าเต็มขึ้นมาเบิ่งกับเบิ่งสิเบิ่งคือนะว่าโครงสร้างมีอยู่นะครับเชิงการใหญ่นะครับ เชิงการใหญ่อยู่นะครับข้อใหญ่อยู่นะครับ นะครับ แม่สาว ฟันแท้หนึ่งคู่พร้อมผสมนะฟันแท้กำลังขึ้นบ้านฟันเพียงอยู่นะ
กำลังขึ้นจ้ะ
ครับฟันแท้พร้อมผสมนะครับ2 ปีกว่านะครับ สูงประมาณ135นะครับสูง135นะครับยังขาดน้ำเลี้ยงกันนะครับ ไปเติมในอีกหลายถ้าว่าผู้หางสวยข้อใหญ่อยู่ ส่วงแคบดีนะครับส่วง เชิงการสวยนะครับเหลี่ยมถ่ายใหญ่นะครับ กระดานหลังก็ใหญ่อยู่นะครับประมาณ20 เซนนะกระดานหลังผู้หางใหญ่นะครับ มีขนแซมเล็กน้อยนะครับสีหางธรรมชาตินะครับเปิดราคาอะไรเป็นไหนนะครับสาวนี้
เปิดไว้25พร้อมส่ง100 โล
20,000 ครับ25,000พร้อมส่ง100 กิโลเมตรนะครับ วัดจาก สนามคำเตยนะครับจับจีพิน
มีช้างอุดรด้วยจ้ะมีใบมีหลอด
ลูกสาวพี่ช้างนะครับลูกสาวช้างอุดรมีใบมีหลอดนะสูงใหญ่นะครับ สูงเลยนะขาลายอยู่นะครับขาลายนะครับสูงนะเป็นควาย
สูงได้อีกอยู่
นะครับ ช่วงตัวยาวนะครับช่วงตัวยาวนะครับสูงนะครับ ข้อก็เริ่มไหม้นะครับอ่องข้อกับสองอ่องสวยอยู่นะครับอ่องข้อกับพ่อเสดายอยู่นะครับ 25,000พร้อมส่ง100 กิโลนะครับราคานี้นะครับ ถ้าไกลกว่านี้ก็ คุยค่าน้ำมันกับนะคุยค่าน้ำมัน
กันอีกเทีย
<laughs> ไกลกว่านี้มันไปไกลมันเมื่อย ได้ค่าน้ำมันก็ได้ค่าแรงจังหน่อยนะพวกครับ
เหลือจะพันหาก็เอาพอได้กินพอได้เข้าเซเว่น
เดินทางไกลมันเมื่อยหรือไม่หนังมันจะไปคิดแต่ว่าค่าน้ำมันค่าน้ำมันนี่ ไปทั้งไปทั้งกลับมันเมื่อยเด้นั่งครับ นั่งรถตั้งแต่ไป200 โลไปกลับ400นะโอ้เมื่อย สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093จ้ะ
093
925
925
1736
1736คุณนังสนใจโทรมาสอบถามนะครับ หาควายประจำการอยู่
เอาอีกเบอร์หนึ่งก็ได้ค่ะ
อีกเบอร์หนึ่ง
ถ้าเพิ่นระงับเบอร์นั่นนะ063
นะครับ 063
765
765
8153
8153นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับ ดอนกับ ดำนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามมึงนะครับควายประจำการอยู่อำเภอไซมูลนะครับ อยู่อำเภอไซมูลมึงนะครับอยู่ใกล้ๆก็เอาไปได้มึงน้องผู้เฒ่าเพิ่นว่าซื้อควายซื้อไก่ซื้อไก่ซื้อไก่ว่าซั่น <laughs> เวลาควายขาดยังหาง่าย <laughs> อยู่ใกล้ๆซื้อใกล้ๆนะครับ ถ้ามันขาดมันหลุดไปมันก็อยู่ใกล้ๆนะมันก็หลุดไปหาเจ้าของเก่านะผู้เฒ่าเพิ่นบอกนะผู้เฒ่าเพิ่นว่าให้ฟังนะ ว่าแม่เนี่ยเพิ่นต่อกันอยู่แม่นี่อ่างลึกเนี่ย สูงอยู่ครับ130บวก133บวก แขวหกแล้วครับแขวหกกับลูกสองลูกสามเนี่ย ลูกสองลูกสามเนี่ย กระบาลโหนกดีลูกสวยนะครับ ยิ้มเก่งผม <laughs> นะครับ ป๋าเป็นตอนราคากันอยู่บ่ ส่วงกับใส่ใดเดี๋ยวเพิ่งพาเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวเคยถามราคากันนะครับเพิ่นต่อราคากันอยู่นะครับ ลูกส่วงแคบดีนะครับลูกส่วงแคบดีนะครับ แม่กับส่วงแคบดีแม่เป็นควายอ่างนะครับขันน้ำเลี้ยงนะครับ กระดานหลังใหญ่นะครับหางสวย ขนหางหายนะครับ ลูกกับหางแซมนิดนึงนะครับ สีหางธรรมชาติเดียวลูกนะครับ สีหางธรรมชาติแต่ว่าแม่ขนหางบ่ครบนะครับ นะครับ หางแตงสิ่ง <laughs> นะครับ ขนหางไม่ครบนะครับ แม่ลูกเจ้าบาทนะครับแม่ลูก
แม่ลูก34ครับ
34,000แม่ลูกลูกตัวเมียครับ30,000แต่ว่าครบนี่ออกกี่ลูก ลูกงาม 34,000คุณนะข้อกับขาวนะคุณนะอ่องข้อสามอ่องเนี่ยขาวหอด ขาวหอด คุณไต่ข้อมันล่ามขึ้นเป็นหาขาวหอดหู <laughs> ขึ้นนะขึ้นหอดหูเนี่ยนับเส้นขาวนะครับ ขึ้นหอดหูนะ ท้องหนูนะหูเดี๋ยวผ่อนสองทางมี เยี่ยม ครับ เยี่ยมดีอยู่นะครับส่วงแคบแคบส่วงครับส่วงแคบดีนะหน่อยก็ฝ่ามืออีกนะครับส่วงเพิ่นนะครับ นะครับ อ่างเนาะครับ 34,000ราคาเปิดไป สนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับ
ว่าเลยครับ
สักใส่เบอร์นะครับ
เบอร์โทรครับ
ครับ
063
063
024
024
4625 ครับ
4625สนใจโทรมาสอบถามครับเนี่ยเป็น มีผู้ชมครับว่าสิ ซื้อเพิ่นอยู่นะครับ เทวดาเพิ่นกำลัง พรีเซนต์ขายอยู่นะ เทวดาเพิ่นกำลังพรีเซนต์ขายอยู่นะ
Con trâu này 17.000 mua đâu?
เดี๋ยวภาพเดี๋ยวสักครู่นะ ผู้ชมเพิ่นกำลัง present นะครับเทวดาเพิ่น present ขายอยู่นะครับ นะ อาชีพเซลแมนนะเซลแมนนะครับอยู่สนามกับบางที่ก็ นะครับ คนขายก็ บ่เก่งปานใดนะครับคนขายก็ต่อรองราคาบ่เก่งปานใดก็ต้องใช้บริการเทวดาสนามนะครับเซลแมนนะครับเซลแมนประจำสนามนะครับ <laughs> ครับ อันนี้ในห้างเหนือมันกำลังซื้อ นะครับในห้างเหนือมันกำลังซื้ออยู่ มันเปีย ควายเนื้อผู้น้อยนะครับโอ้ อยู่สนามท่านอยากตึงนิดหน่อยนะครับ หมู่บ้านใหญ่กว่านี้นะครับหมู่บ้านใหญ่กว่านี้นะครับอยู่กุดหวานะครับ20,000นะครับ18,000 20,000นะครับ นะครับเนี่ยในห้างเพิ่นมาให้15,000ซั่น นะครับในห้างมาให้15,000นะครับ สูง127บวกนะครับผู้น้อยสูง127บวกนะครับอ่ะ ครับไปเบิ่งทางพุ่นกันนะครับ ครับ อยากเบิ่งมูล่า นี่บักนี้20,000ผู้ควายผู้นะครับ ครับ ควายใหญ่ควาย อ๋อมีน้ำเหมือกอยู่ดิ ตัว แม่ม่านนะครับ ตัวเครื่องเพศจังหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าอ่างใหญ่อยู่นะครับแม่ม่านแทน แม่ม่านแทนละเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะ ตัวนั้นก็คือแม่หมันเนี่ยแม่ม่าน แม่ม่านเหรอครับ แม่นบ่ครับ มองจักมันมองจักกันเนาะ ก็เครื่องเพชรมันอยากหน่อยๆเนาะ เป็นควายขี้ผูหรือเป็นควายหยังบ่รู้นะครับ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเร่งสักครู่พี่น้องครับ มื้อนี้เพิ่นกระจายตัวเป็นหย่อมๆนะ ผูกควายกินน้ำหญ้ากันวะนะผูกควายกินหญ้ากันวะนะคือแบบ